รัก
ว่า
เป็นไงบ้างช่วงนี้สบายดีบ่
มีปัญหากันที่บ้านนิดหน่อยว่ะ fail fail อ่ะ
อ๋อเครียดเหรอ
ก็เออดิ
อุ้ย
ติ๊กเกอร์หานี่อีกแล้วอย่าเชียวนะวันนี้ขอเถอะกูซีเรียส
ที่ผู้หญิงชอบดูอะนะ
นั่นมันซีรีส์
อ๋อ ที่ไม่กินกับอาหารเช้า
นั่นมันซีเรียล
ที่มีข่าวกินตับเด็ก
นั่นซีอุยเลยชิบหายเอาซีเรียสกูไปตลกซะแล้ว
อย่างภาษาญี่ปุ่นนี่พอได้ไหม
เฮ้ยผมมีนามแฝงว่ามิยาโมโตะมุซาชิ
โยนไปรับไม่เคยพลาดจริงๆผู้ชายคนนี้
จะส่งอะไรก็เร็วๆเถอะไอ้เวร
อย่างอาจารย์
เซนเซ่
หนังเอวี
เซนเซอร์
ห้างสรรพสินค้า
เซ็นทรัล
เงินเดือนยังไม่ออก
เซ็นไว้ก่อนนะป้างวดหน้ามาจ่าย
เฮ้อะไร
มึงนั่นแหละจะไปไหนก็ไป
ไม่ไม่เป็นห่วงเพื่อนจริงแล้วท้อเรื่องอะไรกับที่บ้านวะ
เรื่องค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นแหละคือแม่กูอะ
อย่างสุดยอดภาษาญี่ปุ่น
สุเคย
ปิ้งย่าง
สุกี้
หมู
สุกร
หมา
สุนัข
ย่าแฟน
สุธีดาเธอโทรมาชัวลานอ
<laughs> เชียบหมดมุกแยกย้าย
อ้าวเฮ้ยแล้วแม่กูล่ะ
อ๋อกูเห็นว่าสวยดีเลยเอาไปตั้งโชว์ห้องรับแขก
เออพยายามรดน้ำบ่อยๆเดี๋ยวเฉาห้องแม่กูไม่ใช่ต้นบอนไซ
<laughs>
กูหมายถึงจะปรึกษาเรื่องทะเลาะกับแม่อีห่านี่ส่งมุกเสร็จจะไปเปรี้ยง
งั้นเดี๋ยวกูไปหามุกในแนวครอบครัวก่อน
เฮ้ยไอ้เฮียมึงไม่ต้องตลกทุกเรื่องก็ได้มั้งคุยปกติไม่เป็นแล้วหรือไงสันขวาน